กันที่คู่มันทะลักเดือดครับขวัญโดมต่อมีนบุรีพบกับสุริยันเล็กอบต.กัมพีในพิกัดน้ำหนัก116 ปอนด์ครับ ขวัญโดมต่อมีนบุรีนี่จากทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับกรรมการชยุทธคำนเรศครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที สุริยันเล็กอบต.กัมพีจากบรบือมหาสารคามครับเสียแขกถอดมงคลให้ครับทางด้านของสุริยันเล็กอบต.กัมพี เคยใช้บริการกันมาแล้ว1ครั้งนะครับเมื่อวันที่30 ธันวาคม 2558 ที่ผ่านมาครับที่ราชดำเนินแห่งนี้แหละครับแล้วก็เสมอกันมาอย่างสุดมันครับ คนหนึ่งได้นอกคนหนึ่งได้ในครับ ปล่อยตัวยก3มาตลาดหลักทรัพย์นี่อยู่ที่ทางด้านขอนโดมนะครับเล็กๆเท่านั้นเองครับ รัดตีเข่าขวาครับขวัญโดมในครับสุริยันเล็กนี่นอกแน่นอนครับมีเตะขาต่อยหมัด รูปร่างนี่เตี้ยสั้นกว่านะครับแต่ได้ยังหนาครับเนี่ยครับ เล่นเป้าใหญ่ครับลำตัวครับขวัญโดมเดินเข้าหามีกระแทกหมัดด้วยเสียบเข่าซ้ายครับขวัญโดม สุริยันเล็กสับล่างครับ เก็บค่าดูค่าชมได้ 2,152,350 บาทต่างชาติ217 คนครับ ประเดิมเริ่มต้นโปรโมเตอร์ได้สวยสดงดงามครับวิทยาเอาแทงเข่าขวาไป โปรโมเตอร์เองก็เดินถึงฝั่งฝันแล้วครับเป็นโปรโมเตอร์เวทีมวยมาตรฐานครับ แม่นะครับต่อยซ้ายลำตัวเสียบเข่าซ้ายครับขวัญโดม ตีขวาอัดเข้าไปครับ กระชากมากระชากมาแม่โอ้โหเจอเสียบขวาครับ ในดูได้เปรียบครับทางด้านของขวัญโดมครับ แต่ว่าสุริยันพยายามขวางแทงสู้อัปเปอร์คัตขวาอัปเปอร์คัตขวาฮุกซ้ายสับล่างครับถีบซ้ายครับ ชุดนี้ทำได้ดี ลุยต่อครับ แม่จังหวะกระแทกหมัดซ้าย ตีเข่าขวาครับขวัญโดมครับตีซ้ายครับ สุริยันเล็ก ขยับยกบังไว้ครับเจอขวาโอ้โหดูแกล็อกครับขวัญโดมครับแม่ตีขวาตีขวา นี่ครับฉายาแรมโบ้ทุ่งสงครับ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับประเภทแม่เดินครับเดินอัดแบบนี้ครับ ทรงมวยไม่สวยนะครับแต่ว่าชกสนุกถูกใจคนดูครับ ต่อยขวาเจอสับล่างถีบซ้ายไปครับสุริยันเล็ก ไม่แลกไม่ปะทะครับคนหนึ่งเดินคนหนึ่งต้องถอยแล้ว หมัด1 2 3ครับ แข้งขวาบนครับสุริยันเล็กขวัญโดมนี่เดินช้าไม่ได้ครับ สุริยันเล็กผลักออก เจอกระแทกหมัดซ้ายอ้าวถีบซ้ายไปครับขวัญโดม สับล่างแทงเข่าซ้ายครับขวัญโดมครับ เสียบซ้ายครับขวัญโดมเจอซ้ายโต้จากสุริยันเล็กครับเนี่ยครับต่อยซ้ายลำตัว ขวางไว้ ขวางไว้เสียบเข่าขวาครับ เสียบขวาครับ ลุกขึ้นมาสู้ต่อครับขวัญโดม โอ้โหทรงมัน แม่เนี่ยเสียบเข่าซ้ายไปครับ ฟันศอกขวาครับสุริยันเล็ก ขวัญโดมขวาขวาแล้วตีซ้ายครับตีเข่าซ้ายครับ ตีเข่าขวาครับสุริยันเล็กต่อยลำตัว อัปเปอร์คัตขวาครับ กำปั้นโอ้โหต่อยกันไม่หยุดครับเนี่ยครับโอ้โห จบสวยเหมือนกันครับแลกหมัดก่อนจาก ขวัญโดมนี่ก็แพ้ไคโตะววันชัยนะครับที่ลุมพินีครับ มาแพ้เพชรเมืองชนพอสวนทองแล้วก็ล่าสุดครับมาเสมอสุริยันเล็กอบต.กัมพีคนนี้ครับ ส่วนสุริยันเล็กนี่ฟอร์มดีมากนะครับชนะเพชรเมืองชนครับชนะน้องโรสบ้านเจริญสุขแล้วก็มาเสมอกับขวัญโดม เดินขวาต่อครับทางด้านของขวัญโดมครับแทงขวา ก็ตีไม่หยุดจริงๆครับแต่ว่าสุริยันเล็กก็โต้ตลอดครับมีปักศอกขวาครับ ฟันศอกขวาอีกที โอ้แทงซ้ายครับขวัญโดมครับ เนี่ยครับมีอาวุธนำครับมีหมัดเนี่ยครับ โอ้เห็นลีลาของขวัญโดมแล้วคิดถึงพนมทวนเล็ก5พลังครับ นี่อ้าวชักจะอยู่เหมือนกันครับเจอต่อยลำตัวครับหยุดไปเหมือนกันครับขวัญโดมครับ สุริยันเล็กมาต่อยลำตัวครับ เอาเสียบเข่าซ้ายครับ ขวัญโดมมีหมัดมาแทงซ้าย โอ้ปักศอกขวาครับไม่แตกครับยังเหนียวอยู่เจอศอกขวาอีกทีหนึ่งปักศอกขวาคืนครับต่อยลำตัวครับสุริยันเล็กดูครับถึงตัวกันตลอดครับ หายใจทางผิวหนังครับเอาปักศอกขวากลางกระบาล แทงเข่าซ้ายครับแทงซ้ายครับขวัญโดมเจอซ้ายโต้เสียบขวาครับขวัญโดมปักศอกขวาครับทางด้านของสุริยันเล็ก ถึงใจถึงอารมณ์ครับ ลุยต่อครับ เลือดกบปากแล้วครับทางด้านของเจ้าขวัญโดมครับต้องกลืนเลือดแหละครับ นี่แหละครับชีวิตของนักมวยครับชายต้องชนคนต้องสู้ กำปั้นครับ ต่อยไม่อยู่แล้วนะครับขวัญโดมนี่เดินลุยไม่หยุดครับ หมัด 1-2 ถีบซ้ายถีบขวาครับ อ้าวโหยเข่ากับหมัด เสียบซ้ายไปครับขวัญโดมครับสุริยะเล็กโต้โอ้โหเจอซ้ายของขวัญโดมเสียบซ้ายครับขวัญโดมครับ แทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าขวาล็อกมากระชากมาตีขวาครับเจอกำปั้นขวาโอ้โหโดนกำปั้นขวาเต็มกระโดงคางครับเอาต่อยล่างสลับบนครับสุริยะเล็ก ขวัญโดมไม่หยุดครับ ยิ่งโดนยิ่งเดินครับ สุริยะเล็กบวกหมัดซ้ายขวาซ้าย ขวัญโดมต้องไปขวาครับ โอ้โหเร้าใจจริงๆครับคุณผู้ชมครับนี่ครับต่อยกันไม่หยุดเลยครับ เปิดหัวนะครับศึกเพชรวิทยาอ้าวแทงคนหนึ่งแทงคนหนึ่งต่อยเอาเสียบซ้ายมาเจอกับปั้นขวาของสุริยันเล็กบวกหมัดขวาครับสุริยันเล็กขวัญโดมถึงตัวแล้วก็ตีเข่า โอ้โห มันหยดติ๋งติ๋งครับหัวทิ่มล้มไม่ล้มไม่ล้มครับตีเข่าซ้ายครับขวัญโดม สุริยันเล็กโต้ขวัญโดมมาขวาครับสุริยันเล็กหน้าไปขวาครับหมดยกสี่ครับดูครับ ถึงตัวกันตลอดแล้วออกอาวุธกันตลอดครับ ชาวต่างชาติแล้วโอ้โหมีความสุขครับคุณผู้ชมครับ มาเมืองไทยมาดูมวยไทยครับแล้วก็ต่อยกันสนุกแบบนี้ ครบรสชาติครับ สถานการณ์อยู่ที่ด้านของขวัญโดมนี่ได้เปรียบนะครับ สุริยันเล็ก พยายามจะเลื้อยลัดดึงลงมาตีครับมีต่อยครับมีต่อยทั้งฮุกทั้งอัปเปอร์คัตเอาบวก โอ้โห กรรมการชัยยุทธครับแยกออกมา ต่อยอย่างนี้นี่ได้ใจแฟนครับ อัปเปอร์คัตขวากำปั้นเอาแลกหมัดกันนัวแล้วครับตอนนี้ เสียบซ้ายเสียบซ้ายครับทางด้านของสุริยเล็กเจอซ้ายของขวัญโดมเอาบวกหมัดขวาอีกต่างหาก กระแทกหมัดแต่ว่าสุริยันเล็กแกไม่ยอมครับเนี่ยครับ โอ้โหเดินจ้วงหมัดจ้วงหมัดจ้วงหมัด ขวัญโดมต้องรัดรัดแล้วก็ตีครับ ยังได้เชียร์อยู่ครับ ยังจากไปไหนไม่ไกลนะครับ พยายามคว้าไปครับขวัญโดมครับอ้าวเสียบซ้าย เสียบเข่าซ้ายครับสุริยันเล็กต่อย เสียบขวาครับขวัญโดมเจอแข้งขวาของสุริยันเล็ก ล็อกลัดตีอ้าวเสียบคืนกระแทกหมัดถีบซ้ายไว้ กระแทกหมัดไว้ครับติดเบรกไว้ก่อนโอ้แต่ว่าเจอกำปั้นของสุริยันเล็กอีกแล้วครับนี่ครับโคลงเคลงไปมาเหมือนกันครับทั้งกำปั้นทั้งศอก โอ้หัวใจดีจริงๆครับสุริยันเล็กอบต.กัมพี ก็ดีทั้งคู่ครับ แล้ววันนี้ใครจะดีที่สุด กรรมการชัยยุทธขำนเรศครับแยกออกมา เสียงเชียร์เริ่มจะเบาไปแล้วครับ โอ้โหอะไรกันครับ กระแทกหมัดไปครับขวัญโดมครับสุริยันเล็กก็ต่อยเหมือนเดิมแหละครับเนี่ยมีทั้งหมัดมีทั้งศอก ท้ายๆครับท้ายๆครับ หมดยกสุดท้ายครับโอ้โหมะนาว3ลูกครับหน้าผากของขวัญโดมครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆครับ โชคดีทั้งคู่ครับชกตั้งอกตั้งใจครับ กรรมการชัยยุทธขำนเรศครับรวบรวมคะแนน ชูมือไปที่ทางด้านของขวัญโดมต่อมีนบุรีครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนสุริยันเล็กอบต.กัมพีไปสนุกดูเดือดเข้มข้นเร้าใจเป็นอย่างยิ่ง